สวัสดีครับ พบกับ ซี จี จี อีกครั้งนะครับ ในเกม Counter Strike Global Offensive ครับ วันนี้เรามาเล่นปืนลูกซองกันดีกว่า แต่ป้าจะเปลี่ยนปืนแล้ว Nova มา
มันโนว่า ลองโนว่าปะวะ
ไอ้โดนละเว้ย ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู
เย้ มันโดนลุมเหมาอะ
<laughs> มันมันคล้ายๆปืนอีโบะเมื่อกี้แหละ
ที่ไหนไม่มาเนาะ
มันมัน มันยิงทีละนัดเหมือนปืนกำปืนกำนันเมื่อกี้แหละ แต่ระยะการยิงมันจะเกาะกลุ่มดีกว่าปืนเมื่อกี้นิดนึง
อืม
มันจะเกาะกลุ่มดีกว่าปืนเมื่อกี้หน่อย
มันดี
ปืนเมื่อกี้มันค่อนข้างกระจาย ไปเลยบอทนำไปเลยอุ้ย ตรงนี้มี ไปเล่นตรงนี้ก่อน อ้าว ตายไปซะแล้ว ตรงนี้มาสอง โอ้โห ไอ้คิง บังอาจมาก
โอ้โห
<coughs> โอ้โห ลุยเลยบอท ไปเลยเพื่อน อ้าว เจอ sniper ตรงนี้ ไปเล่นมันซะก่อน เอ้ย โอ้โห ได้ยินเสียง sniper ไม่ใช่เหรอวะ
โอ้เนี่ยโดนลุมอีก เฮ้ย
โอ้โห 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 ตายกัน ตายเกลื่อนเลย นี่แน่ ทำเพื่อนเราเหรอ
อืมบอท
นายมาฆ่าลูกน้องเราได้ไง ลูกน้องที่แสนดีของเรา มาช่วยแล้วเพื่อน เอ้ย เอ้ย โอ้ไอ้คิงอยู่บนหอนี่เอง โอ้โห หัวแตก เริ่มไม่มันแล้วปืนลูกซอง แม่งยิงระยะไกลไม่ได้
โอ้โหโคตร
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ตัวเข้าไปตัวเฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึงระวังระวัง ไอตัว
เอ้ย
นี่ไงว่าแล้ว
ไม่ต้องมาบอก
ทำไม
ยิงไม่โดนหรอกเว้ยอยู่บนหออ่ะ กาก
มึงแหละ
ไม่โดนหรอกเว้ยเห็นว่าบอกแล้ว ยิงไม่โดนหรอกเว้ย ยิงไม่โดนหรอกเว้ย เฮ้ยไม่โดนหรอกเว้ยเอ้ยไม่โดนหรอกเว้ยนี่แน่นี่แน่อ่ามามาวัดกันหน่อยมาไอ้หนู ว่าใครจะตายก่อนเฮ้ยอย่ามาแจมเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าแจมดิ
ใครเกม
นี่ไงตำรวจโอ้โห เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนยิงเป็ดเดี๋ยวกัน
เฮ้ยเสร็จว่า มาสิครับน้อง ยิงเป็ด
เอาไอ้เวนทีมเดียวกัน ได้ยินเสียงวิ่งอย่างเดียวไง
เยอะอย่างเดียวอ่ะวิ่ง
เฮ้ยเสียงมีคน
เลือด
เฮ้ยมีเสียงสไน
รู้อยู่รู้รู้อยู่ใช่ไหมว่าใคร
เฮ้ย
ใคร
เอ้ยยิงไม่โดน อ๋อโดนเว้ยโดนตัว
เออ
เฮ้ยมองไม่เห็น มาดิครับ
มาเลยครับ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยหลังขาด ไปไปบอทไปใหม่ลูกเพื่อนไปใหม่เพื่อน จะไปสอยไอ้ตัวที่อยู่บนหอให้ได้ โอ้โห พวกโอ้โหพวกมึงก็ไม่ช่วยกูยิงเลย
ยืนอย่างเดียว ปัง
เออ โอ้ยไม่ทัน
อะไรรู้
อ้าว เออ
ใส่ skin ซิมเพิลแล้วอ่ะ ตายไวแล้ว
อ้าวแน่นอน นี่ปืนซิมเพิลนะเว้ยปืนนาวีนะเว้ย
เราวิ่งเลยด้วยเว้ย
<laughs>
เหี้ย
ปืน ปืนของทีมซิมเพิลเลยนะเว้ยมันจะอ่อนได้ไง
นาวีเลย Your team's first to reach halfway.
อุ้ยแม่งยิงหัว โอ้ย
คีย์บอร์ด
ผู้คุ้มกันมันเยอะจริงๆ
ผู้คุ้มกัน
เออออกไปเพื่อน อ้าวหลังเข้าอีกแล้ว โอ้โหสองตัว โอ้
โอ้ยเต็มเลย เต็มหน้ามือถือ
ไหนวะ โอ้จะเอามีดมาเชือดป่าละเนาะ ไอ้หนู มันมันดูซะมั่งไรเฟิลอยู่ในมือใคร โอ้ยไม่โดน อ้อ ไรเฟิลอยู่ในมือป้ามันคือเพชฌฆาตนะเว้ย
หน้ามือ
ใครอยู่บนหออีกแล้วเหรอไอ้เตี้ย
รู้ได้ไงวะ
นี่ไงก็บอทวิ่งไปยิงซันอยู่นี่ไง มาดิครับก็มาดิโอ้ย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 หัวแตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยใครยิงวะ โอ้โห ไอ้เวน เอ้า ไม่โดนซะงั้น เอ้ย
ผู้คุ้มกันมันเยอะ
เฮ้ย โอ้โหโอ้ยตายตาย
ผู้คุ้มกันมันเยอะจริง
อ่า เฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยมึงอย่าหนีดิ โอ้โห โอ้ยโอ้ อะไรวะ
ๆ
จ้าเอ๋บ่อยชิบเป่งอะไรตรงนี้ผู้คุ้มกันอ้า อย่าอย่า
อะไรอะไรผู้คุ้มกันอะไร
อย่าอย่า อย่าอย่า
ยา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 
คนคุ้มกันมันเยอะจริงๆ เอ้ย
Lost their lead. Keep going.
เอ้ย
เออ
เอ้ยไม่โดน เอ้ย
The enemies have gotten ahead. Rein them in.
เอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน เอ้ย
You're in the lead.
เอ้ย เอ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ยิงว่าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อะไรวะ ต่างคนต่างโดนนิ่ง
เอ้ย โอ้ย
เอ้ย ผู้คุ้มกันมาอีกแล้ว เฮ้ยอย่ามองจอดิเฮ้ย
ไม่ได้มอง
อย่ามองแน่
ปืนซันมันมีเอกลักษณ์ป้ามองแผนที่ป้าไม่ได้มองจอซันเลย
เสียงอะไรตึ้งตึ้งตึ้ง
ไอ้ โอ้โหไม่โดน
ปากอะขึ้นง่ายปาก
อ้าว ฟรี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 
นะ
อ๋อเพื่อน
เอ้ยยิงบอทเล่นนี่หว่า
เล่นกับลูกชาย
Ten kills left.
เมื่อวานง่วงพี่เลยไม่ได้เล่นทำงานนะ
มีเพื่อนมากากอ่ะเรียกเพื่อนมา
วัด
เห็นช่องพี่แล้ว น่าสนใจเดี๋ยวไปเล่นด้วย ไอเดอะฟอเรส
มีเพื่อนมาโอ้
อยู่ดีๆก็เห็นช่องพี่เด้งขึ้นมาเลย
Your team has three frags.
อ๋อ
One frag to go.
อ๋อ
รู้เลยชื่อช่องว่าอะไร
ก็ตามชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แฮกมันหายหมดยังพี่ จะได้กลับมาเล่น
แฮก เกมอะไร
ระบาดเกมนี้แหละ
ฝันไปเหอะ